สวัสดีครับชาวราศีมีน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ ตอนนี้ก็จะมาคลี่คลายขยายความดวงดาวบนท้องฟ้าว่าชาวราศีมีน จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างกับเขาในปี 2567 นี้ฟังเลยนะครับ ในปี 2567 นี้ชะตาชีวิตของชาวราศีมีนนะครับ จะได้ยุ่งเกี่ยวกับการเงิน มีการ ใช้จ่ายการเงินวิ่งเต้นการเงิน ในการทำงาน ซึ่งจะมีทั้งการใช้ปัญญา การใช้ความสามารถพิเศษ การคุยออดอ้อนผู้ใหญ่เพื่อให้ได้งาน เพื่อให้จบงาน เพื่อผลของงานที่ดี เรื่องการเงินนะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่มีกิจกรรมการเงินค่อนข้างมาก ท่านจะต้องมีกิจกรรมแล้วก็ไปทำ เมื่อทำกิจกรรมนั้นแล้วก็ได้เงิน ได้เงินมาก็ได้มาแบบ มากกว่าที่คาดหวัง เยอะกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็จะต้องกลับไป เอาเงินนั้นเวียนกลับลงไปทำงานอีก แล้วก็ได้กลับเข้ามาอีกมากกว่าที่คิดอีก เวียนไปเวียนมาอย่างนี้ทั้งปีนะครับ ด้านความรักท่านก็จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับความรักค่อนข้างมากอีกเหมือนกัน ท่านจะได้พบรักที่น่า ชื่นใจเกิดขึ้น คู่ครองและหุ้นส่วนก็จะอยู่ที่เดียวกันคือที่ทำงานนะครับ ชาวราศีมีนช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภานี้ เป็นช่วงที่เวลาของท่านจะต้องใช้จ่ายไปกับการใช้จ่ายเงิน เป็นการพิเศษเป็นกรณีพิเศษ การใช้จ่ายเงินเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ ผลตอบแทนกลับคืนมา จะอย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่อง การ ใช้จ่ายเงินเพื่อ การรักษาพยาบาลก็อาจจะเกิดขึ้นด้วย เรื่องการงานและการเงินปีนี้ดีนะครับ มันสุภะคือมันเจริญงอกงามขึ้น ชาวราศีมีนช่วงเดือนกุมภาถึงมีนานี้ ท่านก็ยังคงยุ่งเกี่ยวกับการทำเงินนะครับ แต่คราวนี้เงินมันออกมาเป็นผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนมา เป็นผลประโยชน์ที่น่าชื่นใจสำหรับท่าน มันจะเป็นเงินก้อนโตทีเดียว เป็นเงินที่ เป็นที่ฮือฮา ผิดหวังนะครับท่าน คือท่านจะผิดหวังเรื่องเงิน ผิดหวังแบบแปลกๆ ผิดยังไงครับ คือท่านหวังว่าผลตอบแทนที่ท่านลงไปเนี่ย แค่คืนมา 100% ท่านก็พอใจแล้ว แต่ปรากฏว่ามันคืนมา 300% เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะผิดหวังบ่อยๆนะ เมื่อผลตอบแทนเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนฝูงก็จะมาเลี้ยงฉลองชวนกันเลี้ยงฉลองให้ท่านระมัดระวังนะครับ เรื่อง การไปเฉลิมฉลองเนี่ย มันเป็นสหัชชสุภะอยู่ ขอโทษ มันเป็นสหัชชมรณะอยู่ คือการเดินทางไม่ค่อยปลอดภัย ถ้าท่านเดินทางแล้วปลอดภัยก็แสดงว่าคนที่ไปด้วยกับท่านเนี่ย เขาหยิบเงินยืมเงินท่านได้สำเร็จ คือจะต้องเสียออกไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ท่านชาวราศีมีนในช่วงมีนาถึงเมษานี้ ท่านจะมีโชคดีทางด้านการเงิน โชคดีของท่านเป็นโชคใหญ่ด้วย ได้มาเพราะความมืด ความมัวเมาในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตนเอง แบบผิดๆ สมมุตินะครับว่า เขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย ทุกคนบอกเลี้ยวซ้ายหมด แต่ท่านเลี้ยวขวา ปรากฏว่าเป็นไปได้ยังไง ท่านถูกอยู่ผู้เดียว ด้านความรักนะครับ กลมเกลียวอยู่ในใจ ท่านจะมีความสุข มีความ ตรงใจ มีความชุ่มฉ่ำหัวใจ รวมทั้งด้านคู่ครอง ก็อยู่กับท่าน ทำให้ท่านมีความสุขดีอยู่ แม้ว่าจะคุยกันแบบ เล่าแต่เรื่องสนุก ไม่มีสัพเพเหระอะไรเลย แต่ก็คุยกันแล้วทำให้ชีวิตมีความสุขดี ด้านการงานจะมีผู้ใหญ่อุดหนุนอยู่นะครับ ท่านต้องพูดจาดี เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า ต้องคุยกับเขาดี แม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าดูเด็กกว่าก็เถอะ แต่เขา ชั่วโมงนี้เวลานี้เขามีอำนาจเหนือท่าน มีอำนาจให้คุณให้โทษกับท่านได้ ท่านต้องคุยดีกับคนเหล่านี้นะครับ แม้บางครั้งท่านจะต้องหวานอมขมกลืนก็ต้องทำนะครับ ช่วยเขา support เขาให้ได้สำเร็จ แล้วเขาก็จะ support ท่านให้ได้สำเร็จเช่นกัน ชาวราศีมีนช่วงเมษาถึงพฤษภานี้ ชะตาชีวิตของท่านก็ยังคงเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ และเป็นโชคทางด้านการเงิน คือท่านมีโชคดีทางด้านการเงิน ตลอดปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีมีนมีโชคดีทางด้านการเงิน มีผู้ใหญ่สนับสนุนอุดหนุนให้โอกาสตลอด ผู้ใหญ่บางท่านนำปัญหามาให้ เป็นปัญหาใหญ่ๆยิ่งยิ่งใหญ่ๆเลย แต่ท่านก็จะแก้ไขสำเร็จ แล้วก็จัดการปัญหาเหล่านั้นพลิกผันกลับมาเป็นโชคดีของท่านทั้งหมดเลย ตัวนี้ไงครับ 5 เป็นราชาโชค 1 เป็นมหาอุด อยู่ในภพกระดุมผ้าของท่านน่ะ การเงินไม่ยิ่งใหญ่แล้วจะไปยิ่งใหญ่เมื่อไหร่ มันยิ่งใหญ่ตอนนี้แหละ ปีนี้แหละ ความรักและคู่ครองนะครับ ดวงชะตาของท่านนี้เป็นอีกดวงหนึ่ง ที่แปลกกว่าเขาใน 12 ดวงที่ผ่านมานะครับ คือความรัก คู่ครอง มันเป็นคนเดียวกัน เอาละครับ ในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีมีนนะครับ การเงินของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เกิดสหัชชะและเกิดการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงยังไงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ทำให้ท่านเกิดความอึดอัด เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเร็ว นี่นะครับ3กับ8อยู่ในธาตุลมทั้งคู่ ท่านมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะต้องถูกผู้ใหญ่ส่งไปนะครับ ส่งไปประมูลงาน ไปคุยเรื่องงาน ไปจัดการทำให้ กิจการงานนี้สำเร็จลุล่วงนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถไปทำได้ด้วยดี ชาวราศีมีนช่วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎานี้ เป็นช่วงเวลาอีกหนึ่งช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน ท่านจะเป็นเอกในตระกูล คือคนในตระกูลของท่านเนี่ยปกติตระกูลใดทุกตระกูลนะครับ จะมีคนสักคนหนึ่งเป็นหลัก ขออภัยเป็นหลักยึดของคนทั้งตระกูลว่า คนนี้แหละคือที่พักพึ่งพิง ถ้าคนนี้ยืนอยู่ข้างหลังเราตระกูลสบายใจ และในตระกูลของท่านคือตัวท่านเอง ด้านความรักนะครับ ด้านความรักนี่จะเกิดการวินาศคือเกิดความ ห่างไกลกันต้องแยกจากกันมีอันต้องแยกจากกันนะครับ ทางด้านคู่ครองเนี่ยคู่ครองดีครับสร้างความปึกแผ่นให้กับตระกูลทั้งตระกูลเขาทั้งตระกูลท่าน และเป็นที่เด่น ท่านก็เด่นปกติในตระกูลของท่านแล้วท่านยังไปเด่นในตระกูลของเขา เช่นเดียวกับเขาเขาก็มาเด่นในตระกูลของท่านเหมือนกัน ด้านการงานนะครับท่านมีการงานที่ ปีนี้นะครับตอนนี้เดือนนี้จะมีการงานที่จะต้องเกิดการวิ่งเต้นคุยกับผู้ใหญ่ มีการเจรจาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางเรื่อง ซึ่งบางเรื่องนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงของตัวท่านเอง เจรจาโยกย้ายนั่นเอง ชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหานี้ ชีวิตวาสนาของท่านก็ยังคงยุ่งเกี่ยวกับการวิ่งเต้นนะครับ วิ่งเต้นเพื่อจะได้งานใหม่วิ่งเต้นที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ซึ่งมั่นคงกว่าเดิมแข็งแรงขึ้น ท่านจะมีการใช้จ่ายเงินเพื่อการนี้ ค่อนข้างมากใช้เป็นการ ไม่ใช่จ่ายใต้โต๊ะนะครับเป็นการช้อปปิ้งซื้อของมาเป็นของฝากของกำนัน ให้เหล้าเท่ากับแช่ง ก็ท่านก็เลยไม่เล่า ให้ลังนกอะไรอย่างนี้นะครับ เอาอีกก็จะมีคำถามว่าแล้ววิ่งเต้นนี้จะสำเร็จไหมคำตอบฟันธงว่าสำเร็จครับ ชาวราศีมีนช่วงเดือนสิงหาถึงเดือนกันยานี้ วาสนาของท่านก็จะยุ่งเกี่ยวกับการวิ่งเต้นอยู่ยังคงวิ่งเต้นอยู่นะครับแต่การวิ่งเต้นคราวนี้มันติด ปัญหาอุปสรรคบ้างเล็กน้อยอุปสรรคที่ว่าคือว่า มีคู่แข่ง มีเอกสารบางอย่างซึ่งเป็นปรปักษ์กับท่านท่านจำเป็นต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเอกสารเหล่านั้นนะครับด้วยตัวเอง ซึ่งท่านเคยแก้ไขแล้วโดยให้ลูกน้องบางคนใกล้ชิดมั่งไปดำเนินการตัวอย่างเช่นสะกดชื่อนามสกุลผิดในบัตรประชาชนในทะเบียนบ้าน ท่านก็ให้คนไปช่วยแก้ให้ทำหนังสือไปแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ได้เรื่องท่านต้องไปด้วยตนเองจึงจะจบครับ และก็มีพิเศษอีกให้อีกนิดนึงนะครับในวันที่ 15-16 สิงหานะครับ ท่านก็จะได้เข้าห้องหออีกแล้ว เข้าไปทำอะไรในห้องหอ ท่านก็คิดดูเองนะครับควรจะทำอะไรบ้างก็ทำ จะมีโอกาสนั้นเกิดขึ้น ชาวราศีมีนช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลานี้นะครับ เรื่อง วาสนาและการเงินของท่าน การเงินนั้นจะมี การใช้จ่ายเงินไปเพื่อ ตระกูลเพื่อ ซื้อที่ดิน ซื้อ บ้านหรือคอนโดประมาณนี้นะครับ แต่การซื้อครั้งนี้จะมีอุปสรรคข้อขัดแย้งนะครับ คือ ถ้าคนหนึ่งไม่ชอบ อีกคนหนึ่งชอบอย่าฝืนซื้อเลยครับมันก็จะขัดไป ก็ทำตัวเองให้ชอบซะถ้าตัวเองไม่ชอบก็ไม่เอาเลย เปลี่ยนหาที่ใหม่มากมายนะครับ แต่ว่าในดวงชะตาบอกว่าไอ้นี่อาจจะเป็นชนวนเหตุให้ท่านมีการทะเลาะเบาะแว้ง การ นอกจากทะเลาะเบาะแว้งก็คือการเจรจาในเชิง ประชดแดกดันกันประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ดีหรอกยอมแพ้สักนิดโลกจะสดใสสมบูรณ์กว่านี้เยอะเลย ชาวราศีมีนช่วงเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ตัวชีวิตของท่านเนี่ยจะมีเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า หน้ามืดไปชั่วขณะนะครับ พอหน้ามืดชั่วขณะเกิดอะไรขึ้น เกิด2เรื่องนะครับในดวงชะตาบอกไว้คือเรื่องที่1ก็คือไปทำใครท้องกันก็ไม่รู้ท้องขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นั่นหนึ่งเรื่องที่อาจจะเกิดนะครับเรื่องที่2ก็คือว่า เป็นหนี้สิน เกิดหนี้สิน หนี้สินเกิดจากอะไรเกิดจากบ้านที่ดินรถยนต์ที่ไปซื้อไว้นั่นเอง ด้านการงานนะครับสิ่งที่ไปวิ่งเต้นไว้หวังผลเนี่ยท่าน จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเลย เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีปั๊บมันออกมาเป็นหน้าตาสวยด้วย69คือความสวยงาม มันจะเป็นงานที่มีหน้าตาสวยงามสำหรับท่านตรงใจแล้วก็ ไปทำงานร่วมกับคนที่ตรงใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านที่มีความรัก มีความ คิดอารมณ์แปลกๆด้านนี้นะครับไม่อยาก ไม่เหมือนปกติคนอื่นเขาเนี่ยท่านจะสำเร็จผล ตอนนี้แหละ อธิบายกันซะวุ่นวายหาคำซะวุ่นวายขออนุญาตใช้คำหยาบนะครับ คือ เกตุตจะสมใจนึกทุกอย่างในช่วงนี้ครับ ชาวราศีมีนช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวานะครับ เรื่องโชควาสนายังคงเดิม ยังคงเป็นส่วนที่ดีผลประโยชน์ที่ดีนะครับ งานที่ดี ด้านความรัก ก็ ตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านรักงานนะครับมีความรักอยู่กับงานหลงรักงานตัวเอง ด้านคู่ครองนะครับ คู่ครอง ก็ไปอยู่ในงานท่านก็เลยหลงรักคู่ครอง ทำอะไรดีไปหมดสวยไปหมดงานถูกต้องไปหมดดีงาม ชาวราศีมีนในช่วงเดือนธันวา ถึงเดือนมกราคม 2568 นะครับ ด้านการเงินนะครับ ท่านจะประสบผลสำเร็จ มีโชคลาภด้านการเงิน ทำอะไรผมขอแนะนำว่าเบิ้ล คือ ท่านอยากจะซื้อลอตเตอรี่1ใบ ก็ขออนุญาตบอกท่านว่าซื้อ2ใบเลย กำลังโชคดี ด้านความรักนะครับจะมีปัญหาที่อยู่ห่างไกลกันจะต้องจากกันนะครับ ถามว่าจากกันชั่วคราวหรือจากกันตลอดไปอันนี้ต้องดูดวงละเอียดอีกทีนึงนะครับแต่เกณฑ์ชะตาคือต้องจากกัน แต่ด้านคู่ครองดีครับจะได้มีการไปท่องเที่ยว มีความสุขดีครับ พาลูกพาหลานพาภรรยาพาสามีไปเที่ยว เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับมีการฉอเลาะกันตลอดทาง เป็นลักษณะ จิกจิกกัดกัดยังไงไม่รู้นะครับแต่ชีวิตโดยรวมดีครับผม ก็จบไปอีกหนึ่งราศีนะครับ เป็นชาวราศีมีนของปี 2567 ท่านก็จะพอทราบเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้ ท่านก็หาทางปัดเป่าไอ้ที่ไม่ดีลดความรุนแรงของที่ไม่ดีและส่งเสริมส่วนที่ดีให้ดีขึ้นนะครับ ก็อย่างเดิมครับผมขอเพียงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง มีอะไรให้กดที่เป็นประโยชน์กดให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ